หมดเลย
มันใหญ่เนาะ
มันเป็นแต่บึงบัวหลวง มันไม่ได้แบบมีพายแบบนี้อ่ะเขาไม่ให้ลงไง
คือได้ดูได้รอบๆอะเนาะ
ใช่ดูได้รอบๆเดินเที่ยวแต่มันไม่ได้แบบว่า exclusive แบบเนี้ย แบบนี้ได้นั่งเรือด้วย โอ้ย 예쁘다 너무너무 예쁘다
진짜 yes โอ้ดูวิว
สุดลูกหูลูกตาอากาศดีมากเลยอ่ะได้
อ๋อ 진짜 로
ไปปักเอา ไปดึงเอา
진 짜
บ่อน้ำอยู่ข้างบ้านอะล่ะ ขับรถเลยมาหน่อยก่อนถึงร้านค้า
อาย โอ้โหบรรยากาศ
ฮะ
อยู่ระยอง
หนูอยู่อำเภอแกลงนี่เองแต่อันเนี้ยมาจากอันนี้มาจากไหนวะ
พัทยา
เกาะเสม็ดพันปี
โอ้ วิดีโอ
ตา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 
คึกคัก
วิวจังหวัดระยองค่ะ
ค่ะ